สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่คอกบ่าวเจมส์ครับบ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับพ่อบ่าวเจมส์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาร์คโตครับ
วันนี้มา3ตัวครับ
แจ้งวันที่พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้วันที่1 ตุลา 66ครับ นี่3ตัวเด็ดเด็ด
3ตัว แม่สาว แม่ท้องแล้วก็ควายผูครับ
นี่ครับ เอาตัวแรกเขารายละเอียดไหนครับนางงาม
ตัวแรก เพิ่นซื้อ เก้ากระรัด
น้องเก้ากะลัด
น้องเก้ากระรัดครับ
โตเมียดิครับนี่เดี๋ยวเบิ้งทรงคือยังโตผู้เลย
เป็นตัวแม่ เป็นลูกสาวของเก้าเจริญครับอายุ2 ปี 1 เดือน
2 ปี 1 เดือนแต่ใบเกิดครับใบเกิดโชว์ใบเกิดนะครับ
ใบเกิด
นี่ครับใบเกิดชัดเจน
ชัดเจนครับ
เป็นควายที่สายประกวดเลยครับเป็นควายสายประกวด
สูง145บวกลบครับ
โอ้โหครับ มาดีเลย
มาดีครับความสูงมาดีแล้วต้นโตมาดีแล้ว
สีออกดอกแล้วครับ มาดีครับต้นโตมาดี นิ่งเชื่องครับผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ไปยืนคอกในน้ำตัวนี้นะครับฟันน้ำนมแน่นๆเนาะ
ฟัดน้ำนมครับแน่นๆเลยครับนี่
ฟันน้ำนมแน่นๆยัง445แล้ว โอ้อนาคตสิบ
เห็นไหม
เต็มควายสิบ150อยู่ครับ
เห็นไหมครับ นี่ ดึงเรืองครับ
นี่ครับเห็นอยู่ครับเห็นอยู่เอายางโชว์นะครับมาเนี่ย ส่วนสูงลำเนื้อลำตัวแข้งขากระดูกง่ายดีครับ ให้เบิ้งทวงทางยางนะครับ เงาหางง่ายๆครับ เบื้องหน้านะครับเบื้องหน้าตาเพิ่นนะหน้าเขาอัตลักษณ์ควายไทย หน้าเขาหน้ากระบาลเปิดกว้างครับหน้ากระบาลเปิดกว้าง อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับแต่เพิ่นสีดอกเล้าครับ
สีดอกเราอยู่ครับเป็น เพิ่นยังบ่ทันผัดขนเลยครับ
เป็นทรงเหมือนคิง
แต่ว่าพวกอัตลักษณ์เพิ่นก็มาแล้วแต่ว่ามันยังเป็นสีดอกเราอยู่
สีดอกเล้า
นี่ตาแต้มแก้มจ้ำมันที่มีแบบ
นี่ครับ2 ปี 1 เดือน นี่ครับ
ตึกผ้ากับงานเนี่ยแข้งขาก็ใหญ่อยู่
แบ่งเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่ผมเปิดไว้ 197,000
197,000ครับ ครับอนาคต
ครับอนาคต
ผมว่าหาเต็มควายน่าจะ เลี้ยงดี150มีครับ
แม่นครับ
ตัวนี้
เพราะว่า แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรครับเพิ่น
สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
สูง148 19เลยครับ
แต่ว่ามันเป็นการพัฒนามาแล้วเนาะเพราะว่าสายเลือดมันชัดเจนมันเป็นลูกเก่าเจริญ
แม่นครับ ครับสายเลือดมันชัดเจนครับ
การพัฒนามาแล้วมันต้องใส่ระยะเวลาหน่อย
ครับ
พันธุกรรมเหมือนทำงานอายุ2 ปีกว่าๆนี่ยังถือว่าเป็นควายน้อยอายุ2 ปีนะ
ครับ
ถ้าหลังจากนี้ผ่านการผสมหรือมีลูก ไป3 ปี 4 ปี 5 ปีเต็มควายกับ8-9 ปี อายุส่วนสูงพันธุกรรมมันทำงานส่วนสูงกับเนื้อหนังโครงสร้างมันสิใหญ่ขึ้นระเบิดกันไปอีกวันนั้นแล้วเขาซื้อเอาอนาคตครับตัวนี้ก็งามครับนี่ งามเลยล่ะ ซื้ออนาคตครับไปเฮ็ดเอาลูกยืนเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ครับตัวนี้
ได้ครับ
แนะนำเลยครับ
เอาไปเฮ็ดเป็นแม่บล็อกสบายเลยครับ
นี่ครับ เหลียกหลายจังน้อยเบิ่งครับเอิกมักเผาเนื้อหนังต้นโตถือว่ามาดีเลยครับ
ถ่ายเพิ่นเงาหางมันก็ใหญ่ดี
เงาหางไง นี่ครับ แดดเขาเดี๋ยวบดๆแกงๆหน่อยเดี๋ยวโฟกัสแป๊บนึงครับนี่เงาหางง่ายๆครับ ฟ้ามือหมดแล้วครับ เป็นกล้วยน้อยอยู่ครับกล้วยสาวน้อยอยู่
ถ้าเลี้ยงไปอีก เครือบอายุสิเข้า3 ปีนี่ผมว่า น่าสิมีเบียด150ครับควายตัวนี้
มีเบียด150แน่นอนแล้วก็หันควายมาดีขนาดนี้จะรออายุจังน้อยจะฟ้าผสม
ครับผม
ประมาณจัก3 ปีหรือเขียวโล้น
ให้แขวล้นก่อน
จังผสมก็ได้ครับใจเย็นๆแต่สำหรับผู้ที่เอาไปเลี้ยงพัฒนาดิ
ครับ
ใจเย็นๆจังน้อยครับ นี่ครับงามครับ นี่ครับ
เชียงพร้อมเลยครับเพิ่นจับได้ไป
เชื่อง จับได้ทุกคนครับตากล้องก็จับได้ครับเชื่องครับตัวนี้ งามครับบ่มีตำหนิอย่างเลย
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิครับ
ตำหนิสากลเฮาให้ครับ
ครับ
ครับตัวต่อไปเลยครับ
ครับ
ครับตัวที่สองเขาไรอย่างไหนก็ครับ
รายละเอียดแม่นี้นะครับสูง148ครับ สูง 148
โอ้ สถานะ
สถานะท้อง ได้3 เดือนนะครับ
ทองกับตัวใดครับ
ท้องกับไอ้แง่หางหน้าครับ
เอกสารเขามีเนาะ
เอกสารครบครับ
ตัวเพิ่นเป็นสายไหนครับ
ตัวเพื่อนนี้เป็น ลูกกล้วยน้อง บัวครับ
แต่ว่าเอกสารมีบ่นี่
เอกสารตัวนี้ไม่มีครับ
อ๋อตัวเพิ่นเลยเอกสารบ่มี
ตัวเพื่อน เพราะว่าเป็นควายผู้เฒ่าเพิ่น จักว่าเก็บไว้ใส่เนาะมันกระโดดเนาะเพิ่นซื้อมาแต่น้อยมันเนี่ย
ท้อง3 เดือน
ครับ
รับประกันท้องแล้วครับ
รับประกันท้องครับ
อ๋อแดดออกแล้วครับโอ้ยเลียกกันหลาย เอาพระพันยางนะครับพระพันยางรถเลียกหลายยืนนิ่งกับเลียกตอม นี่ครับ แม่บอกแม่พันธุ์สูง148ครับท้อง3 เดือนประกันท้องครับ ได้ลูกไม่ใช่ตัวแล้วครับ
ได้ดูพวกเราตัวหนึ่งครับ
พอเพิ่งแยกลูกไปครับนมยัง นมไข่ครับนี่ ตัวนี้ท้อง3 เดือนแล้วครับ ผู้ใดหาแม่บอกแม่พันธุ์ใส่ใหญ่ๆ148โอ้โหลูก2ก็ถือว่า ยังสดครับยังสดเลยล่ะยังสดเลยลำเนื้อลำโตยาวบ่ได้สูงอย่างเดียวสูงยาว
สูงยาวครับ
เราก็ลึก ใส่ได้เลยครับปูหางยาวๆเลยคอ นี่เรียกเพิ่นตอมขานะครับ นี่ครับเบื้องหน้าตาเพิ่นสายเลือดพันธุกรรมเพิ่นก็ดีครับแต่ว่าเอกสารเพิ่นหายตัวแม่เพิ่นเลยน่ะตัวเพิ่นเลยนี่
เพิ่งหน้าตา แม่นครับ
ลูกกล้วยหนองบัว ก็ถือว่า
เบิ้งแต่หน้าตาก็ฮู้แล้ว
พันธุกรรมสองสั้นละ
ครับหน้าตา
ควายมีพันธุกรรมมีเราก่อเบิ้งบ่ยากครับผมเชื่อว่าทุกคนเบิ้งเป็นเบิ้งออกครับ เอากลับมาเบิ้งที่ราคาเลยครับบัดนี้ เรียกตอมขาเอาไป ควายเฮาหน่อยโตครับมื้อนี้มี3โตกันยางให้เบิ้งกันโดนๆจังหน่อย เบิ้งจน พอใจพุ่นล่ะครับ ว่าขาแกงใดเขามาเบิ้งอยู่คอก นี่ครับเบิ้ง ถูกศอกถูกมุม บ่มีตำหนิจักโตเนาะควายเฮาเนาะ
บ่มีครับรับประกันตำหนิทุกตัวครับ
รับประกันตำหนิสากลให้ครับเบิ้งครับ โอ้ยใหญ่หลีครับใหญ่หลีถ่วมหัวเบ้าเจมเลยเบ้าเจมสูง170กว่านี่ครับ ถ่วมหัวดียืนเชิดดีหัวเบา
เช็ดดีหัวเบา
เสียแต่ว่าเหลียกหลาย ฝนตกเศร้าไหมครับ แบ่งเลยนะครับแม่นี่
แม่นี่ผมเปิดไว้ 235,000
กับความสูง 148 148 ท้อง 3เดือน
148 ท้อง3 เดือนกับแดงห้างหน้า
ตัวเพิ่นเป็นสายเลือดลูกกล้วยหนองบัวเลยครับแต่เอกสารว่ามีเขาก็ต้องว่าตามตรงส่วนในท้องเป็นตัวไหนก่อน
เนี่ยห่างหน้าครับ
ใหญ่ห่างนะเอกสารครบ
ครับ
ถือว่าพันธุกรรมสองสั้น ถือว่าชัดเจนครับตัวนี้ชัดเจนเอายืนขาหลังดีๆยังน้อยพ่อแม่พี่น้องเอาเบิ้งเพิ่นก็ยืนงามอยู่ดอกครับ เหลียกหลาย ฝนตกเศร้าไหมครับ นี่ งามใหญ่ โหครับ แนะนำครับวันนี้ ต่อรองได้เก่าครับราคาว่าไว้ห้องไว้ซื้อครับ ควายใหญ่ควายงามครับเอาครับตัวต่อไปเลยครับ
ครับ
เอาครับตัวที่3เฮ้า
ครับ
ให้ยังไงครับ
รายละเอียดเป็นลูกของเบิ่มพันล้านนะครับ อายุ 19 เดือน สูง 144 ครับ
144บวกลบ อายุ19เดือน
อายุ 19 เดือน
กำลังหัดขึ้นเนาะ
ครับ เอกสารครบครับ
นี่ผู้ใดหาไป ถ่าคุ้มฝูงถ่าจับสัตว์เป็นแน่นอนครับร้อยอายุจังน้อยกับสิผสมเป็นละครับ
เบิ่มพันล้าน ครับ
นี่ครับก้มหนาก้มอ่างใหญ่
กระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่ครับตัวนี้
แข้งขาถูกดี เบิ้งครับ หนาอ่างลึกเอายางโชว์เลยครับ ท้ายหางก็สวยครับ เอายางครับยาง ผู้แดดก็เดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวบดอยู่ครับ ถ่ายเต็มเต็มครับเบิ้ง ใครสวยใครเพียงเลยครับใครสวยใครเพียงกันเงาหางง่ายๆ เบิ้งครับ เบิ้งหนาครับเบิ้งหนา หนาเขาหนากระบาลทรงเขาโค้นเขาใหญ่ รอครับตัวนี้รอเลยครับ
หน้าตาดีครับ
เนี่ย โอ้รอ แข้งขาดูแข้งขาดีกำไรขาซี่ข้าง
หน้าเขาเปิดกว้าง
เอิกมักเผานะ ยังโค้นเขากันไงกระบาลเปิดกว้าง
คนเขาใหญ่ครับ ครับ
ส่วนสูงก็ถือว่ามาดีครับเอาไปคุ้มฝูง
ไผ เสี่ยวไปคุ้มฝูงนี่
ได้เลยเนาะ
ดีเลยครับแม่นครับ
เอาไปคุ้มฝูงรออยู่ยังน้อยก็รับจ้างหาเงินได้พร้อม
ครับได้ครับได้ครับ
เพราะว่าเพิ่นรอแล้วก็สายเลือด
เสียงน้ำบ้านผมว่าก็ถ่ายอยู่จังน้อยเสียงน้ำบ้านได้ครับ
ได้เนาะ สายเลือดพันธุกรรมมันมาดีอยู่ไหมก็วางสั้นไหมเขาก็อ้างอิงได้ขาอยู่จังน้อย
ครับ แข้งขาเพิ่นก็ใหญ่อยู่ครับ
แบ่งเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 67,000 ครับ
โอ้นี่ครับผมว่าเอาไปผสม
ราคาต่อรองได้ราคาเปิด
เอาไปเลี้ยงล้อราคาเนาะล้ออายุ
ครับ
ราคามันก็สิได้อีกหันมันปล่อยออกก็ได้ผสมเป็นแล้วเขาหังสิเพิ่มค่าตัวมูลค่าเข้าไปอีกครับทำเงินให้เขาได้พร้อมควายเชื่องจับได้ใบได้ตัวผู้เอาไปผสมเองเลยครับ หารับจ้างน้ำบ้านหรือผสมควายแม่ของก็ได้ครับ
เบิ้งลายขางไม่เลย
นี่ครับ
ชุบ
นี่ครับ เขาคอดี
เขาคอดีคอใหญ่ครับ
คอใหญ่ กระดูกใหญ่ครับกระดูกใหญ่ตัวนี้
เพิ่นยังบ่เต็มบันไดเลยครับ ยังขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยอยู่
ครับ
ถ้าเต็มมานี่สิกลมเลยครับค่อย
ฝากเบอร์โทรกับสถานที่ตั้งเฮานะครับ
ครับเบอร์โทร088ครับ030 8982ครับ ที่ตั้งอยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวน อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
อยู่ในตัวอำเภอเลย
อยู่ในตัวอำเภอเลยครับ
เพื่อพ่อแม่พี่น้องเขาอยากมาเบิ่งตัวจริงกะ นัดเวลาล่วงหน้าจังน้อยครับ
ครับ
เพื่อมีธุระทางอื่นจังบ่เสียเวลาครับผมมาเบิ่งได้ครับมาเบิ่งได้ควายอยู่คอกแหละครับ มาฮอดหมองฮอดบองต่อรองได้ทุกตัว
มีรถรับส่งฮอดทีเลยครับ
รถกับรถเจ้าของครับส่ง โปรโมชั่นเขาส่งฟรีได้เขาใส่
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
เอาว่าฟรีภาคอีสานเลยครับมาฮอดหน้าคอกเลยครับ หรือถ้าพอสุดออกมาก็โอนมาจำครับส่งฮอดถึงหน้าคอกเก็บปลายทางที่เหลือครับ นี่ครับ นะครับมื้อนี้ก็ฝากพ่อพี่น้องเขาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณบ่าวเกมครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ